Totomo.
วันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อว่า The Thursday Murder Club ครับหรือว่าชื่อไทยว่าชมรมไขคดีฆาตกรรมวันพฤหัสเขียนโดย Richard Osman ครับแปลโดยวัฒนาวงษ์ฉัตรจากสำนักพิมพ์บีก็เป็นหนังสือที่ตอนนี้ต่อยอดกลายเป็นซีรีส์ทาง Netflix เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเรื่องราวของหมู่บ้านผู้สูงอายุแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษครับชื่อหมู่บ้านว่า Cooper Chase นั่นเองนะฮะในหมู่บ้านนี้เนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุทั้ง4ท่านเนี่ยนะครับที่แทบจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยแต่ว่าเขาได้มีนัดกันทุกวันพฤหัสที่ห้องห้องหนึ่งที่มันว่างครับมาไขคดีฆาตกรรมตั้งแต่ในอดีตแล้วก็จนถึงปัจจุบันซะอย่างนั้นนะครับทั้ง4ท่านเนี่ยนำโดยอลิซาเบธจอยส์รอนและอิบราฮิมครับแต่ละคนเนี่ยก็มีประวัติไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับแล้วก็เรื่องราวที่เขาไขคดีกันในอดีตทุกวันพฤหัสเนี่ยก็เอามาปรึกษาหารือกันเรื่อยๆแต่แล้ววันหนึ่งครับจำเป็นต้องกลายเป็นผู้ไขคดีในปัจจุบันนี้นะฮะเพราะว่าเอียนเวนแทมเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นเจ้าของของคูเปอร์เชสแห่งนี้ด้วยนั่นเองครับเขากำลังเนี่ยไล่พัฒนาพื้นที่อสังหาข้างๆรอบๆนอกไปเรื่อยเพื่อที่จะสร้างหมู่บ้านผู้สูงอายุแบบนี้ต่อไปนั่นเองครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเอียนเวนแทมเนี่ยเขากำลังจะเปลี่ยนมือขวาของเขาหรือว่าลดบทบาทของมือขวาของเขานะครับที่ชื่อว่าโทนี่เคอแรนลงครับซึ่งโทนี่เคอแรนเนี่ยเขาก็เป็นทั้งมือขวาเป็นทั้งหุ้นส่วนของเอียนเวนแทมด้วยนะครับในการก่อร่างสร้างอาณาจักรนะหมู่บ้านคูเปอร์เชสแห่งนี้ขึ้นมาแล้วก็อีกหลากหลายธุรกิจของเขานะครับพอวันที่เขามีการประกาศต่อหน้าที่ประชุมครับเอียนเวนแทมเนี่ยเขาก็คิดในใจหวั่นใจไว้ลึกๆแล้วนะฮะว่าถ้าเขาลดบทบาทของโทนี่ลงต่อหน้าทุกคนแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเขาเนี่ยจะยังรอดชีวิตอยู่หรือเปล่าเพราะว่าประวัติของโทนี่นี่ก็ไม่ธรรมดาครับเขาก็คิดว่าก็อยากจะต้องลองดูแหละครับเพราะว่าเขาอยากจะดันมือขวาที่ชื่อว่าบอกแดนเนี่ยขึ้นมาทดแทนโทนี่เคอแรนนั่นเองพอเขาลดบทบาทโทนี่ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นไม่ได้มีผลอะไรกับตัวเอียนเวนแทมครับคือเขาคิดว่าเขาจะต้องถูกโทนี่เนี่ยมาตามฆ่าเขาแน่เลยแต่คนที่ถูกฆ่าไม่ใช่เอียนเวนแทมครับแต่กลับกลายเป็นโทนี่เคอแรนซะอย่างนั้นก็คือหลังจากมีการประกาศกันต่อหน้าที่ประชุมครับว่าเขาจะถูกลดบทบาทโทนี่กลับมาที่บ้านก็คือไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเอียนใดๆทั้งสิ้นมีแค่การถกเถียงเล็กๆน้อยๆในที่ประชุมนิดหน่อยครับพอกลับมาบ้านเขาไขประตูเข้าบ้านเข้าไปได้แป๊บเดียวครับก็มีคนร้ายเนี่ยเอาวัตถุสิ่งหนึ่งเนี่ยมาฟาดเปรี้ยงเข้าที่ศีรษะของโทนี่ล้มลงเสียชีวิตคาที่เลยทีเดียวครับแล้วคนร้ายเนี่ยก็ทิ้งหลักฐานไว้บางอย่างที่นั่นด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นรูปถ่ายของคน3คนที่วางอยู่ใกล้ๆกับศพของโทนี่เคอแรนครับนี่แหละครับที่เป็นเหตุให้ The Thursday Murder Club นะฮะหรือว่าชมรมไขคดีฆาตกรรมวันพฤหัสเนี่ยเริ่มเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องทันทีครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเขา สุดๆเลยเขาก็เริ่มสืบครับร่องรอยแรกเขาก็พยายามตามล่าทั้งบุคคลที่อยู่ในรูปทั้ง3คนที่วางอยู่ข้างศพแล้วก็บุคคลที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่สุดนั่นก็คือเอียนเวนแทมนั่นเองครับแต่แล้วในระหว่างที่สืบไปสืบมาเนี่ยแหละครับกลับมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเอียนเวนแทมครับโอ้โหทีนี้มันทำให้จากที่บุคคลที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่มีแค่3คนในรูปและตัวเอียนเวนแทมเองเนี่ยมันกลายเป็นบุคคลทั้งหมดในคูเปอร์เชสเลยครับแม้แต่ตัวพวกเขาเองทั้ง4คนนะทั้งอลิซาเบธทั้งจอยส์ทั้งรอนทั้งอิบราฮิมเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะกับเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องแบบนี้ครับโอ้โหไปอ่านกันได้เลยครับเพลินเลยทีเดียวฮะมีเงื่อนงำให้ติดตามให้สงสัยแล้วก็มีความวายป่วงอยู่ในหนังสือเล่มนี้หลายจุดเลยทีเดียวครับซึ่งตอนนี้ก็ขยายกลายเป็นซีรีส์เรียบร้อยแล้วใครที่ชื่นชอบในสไตล์ประมาณนี้ก็ไปติดตามอ่านกันให้ได้ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้
You lose.
The Thursday Murder Club ครับ
Totomo.